จะสามารถนำเอาความรู้ความเข้าใจเรื่อง ซี อาร์ เอ็ม ไปปรับใช้กับงานของท่านได้นะฮะนะเพื่อที่จะรักษาลูกค้าปัจจุบันของท่านให้อยู่กับท่านและสร้างความภักดีต่อตราสินค้าหรือบริการของท่านนะฮะแล้วก็ใช้ ซี อาร์ เอ็ม เพื่อเพิ่มยอดขายในลูกค้าฐานปัจจุบัน แล้วก็ใช้ ซี อาร์ เอ็ม ในการหาลูกค้าใหม่นะนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ เพราะฉะนั้นก็เข้าสู่เรื่องเนื้อหาว่าทำไมเราถึงต้องมาเข้าใจเรื่อง ซี อาร์ เอ็ม เพราะว่าในโลกนี้เกิดการบริหารจัดการที่ปรับเปลี่ยนหลักๆอยู่ สอง ตัว ตัวที่ หนึ่ง ผมเรียกว่า globalization หรือเราเรียกว่าโลกาภิวัตน์ ผมไปที่ลาว นะผมบอก globalization คุณแปลว่าอะไร นะเขาบอกโอ้เขาแปลตรง นะห้องผ่าตัดก็เรียกห้องปาดใช่ไหมนะ globalization เราบอกว่าโลกาภิวัตน์เราแปลซะสวย คนลาวเขาปลุกตรงๆเขาบอกเขาเรียกว่าฟ้าบ่อกั้น ฟ้าบ่อกั้น คือท้องฟ้าไม่มีเขตแดนกั้นนะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราก็คือเป็นเป็นเป็นประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยอีกแล้ว ประเทศไทยเพียงจุดเล็กๆจุดหนึ่งบนแผนที่โลกนะฮะเพราะฉะนั้น globalization คือความ เป็นตลาดนานาชาตินะฮะเพราะฉะนั้นต่างชาติก็เข้ามาได้สบาย แล้วก็ไปต่างประเทศได้สบาย ปัญหาที่เรียกเรามีศักยภาพในการบุกต่างประเทศเขาไหมแต่เขามาบ้านเราแล้วนะฮะนะ อีคอมเมิร์ซเดี๋ยวนี้ธุรกิจโดยธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะฮะถ้าท่านสามารถรู้จักใช้เรื่องของอีคอมเมิร์ซให้เป็นประโยชน์นะท่านลดเรื่องของ เอเจนต์ไปเยอะเลย นะฮะการใช้การ book ทางออนไลน์นะการทำยังไงที่จะให้เว็บไซต์โรงแรมท่านเนี่ยสามารถเข้าไปใน Google แล้วพอก็คลิกโรงแรมพัทยา โรงแรมท่านจะโผล่ขึ้นมาในหน้าแรกไม่เกิน สิบ ชื่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นโผล่มาหน้าที่หน้าที่ สี่ หน้าที่ ห้า การันตีครับโรงแรมท่านไม่มีใครรู้แล้ว นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันมีเทคนิค เทคนิคในการในการใส่ตัว ยู อาร์ แอล ยังไง ท่านจะไม่ต้องถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์ทางด้านอินเทอร์เน็ตว่าเขาจะสามารถใส่ชื่อเรียงยังไงที่ทำให้พอคลิก Hotel พัทยาพรุบชื่อท่านขึ้นมาอันดับหนึ่ง นะท่านก็จะได้เปรียบละนะครับ ทีนี้ ในสังคมบ้านเราตอนนี้เราเกิดสังคมส่วนเกิน นะฮะซึ่งผิดกับเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วตอนผมสอนการตลาดใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะนะในสังคมส่วนเกินเนี่ยมันเป็น hyper competition hyper competition ก็คือการแข่งขันที่รุนแรง hyper คือรุนแรงพวก hyper นะฮะเกิดอะไรขึ้นครับในสังคมนี้ สังคมนี้เขาบอกว่าลักษณะสินค้าไม่แตกต่างกันเลย อย่างที่ผมบอก คุณพักดุสิตพัทยากับคุณพักโรงแรมเอ่อ เอ วัน ต่างว่าต่างกันตรงไหน ไม่ต่างกันต่างกันที่ที่ที่ขนาดของห้องหรือเปล่า ก็อาจจะนิดหน่อย ต่างกันที่อะไรบ้างนั้นมันก็จะต่างกันที่บริการเท่านั้นเอง นะครับ Price are about the same ราคาก็เกือบเหมือนกันหมด คุณพักคืนเท่าไหร่ คู่แข่งคุณก็เสนอราคาใกล้เคียงกัน ไม่ได้แตกต่างกันมาก มีแต่จะถูกลงถูกลงทุกวัน เพราะต้องการแย่งลูกค้ามาใช่ไหมฮะ Delivery Channel เหมือนกันหมด ช่องทางการขายเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า there are no virgin customer around จำไว้นะฮะ เดี๋ยวนี้คุณหาผู้บริโภคที่ยังพรหมจารีอยู่ไม่ค่อยมีแล้ว ที่ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่เคยเสียตัวให้ใครไม่มีนะผู้บริโภคที่ท่านเอามาแต่ละท่านเนี่ยมันเสียตัวไม่รู้กี่สิบสินค้าแล้วนะไม่ใช่เขาไม่มีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าไม่มี virgin customer ไม่มีใครที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ไม่เคยมีใครที่บอกว่ามาแล้วไม่เคยพักโรงแรมเลย อยากมาลิ้มรสโรงแรมท่านนะฮะนั่นก็คือเขามีประสบการณ์มาแล้วทั้งนั้นนะและข้อต่อไปก็คือ lack of good customer คุณจะหาลูกค้าดีๆ ไม่ค่อยมีแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะมีแต่ลูกค้าเร็วๆที่เขาเหลืออยู่นะเพราะฉะนั้นคนโรงแรมที่ดีก็คือโรงแรมที่จับลูกค้าที่ดีของตัวเองไว้ ลูกค้าที่จ่ายดีเงินดีนะไม่ค่อยมีปัญหาลูกค้าพวกนั้นเราเรียกว่าเป็นลูกค้าแพลตินัมท่านจะต้องกอดเขาให้แน่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านหลุดมาให้คู่แข่งเมื่อนั้นท่านก็จะลำบากเอ๊ะไอ้ลูกค้าที่มันไป shop เอาเราตามโรงแรมนู้นโรงแรมนี้ก็คือลูกค้าที่ไม่มีโรงแรมไหนเอาแล้วนะฮะเราเรียกว่า no lack of good customer นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน shopping mode เพราะลูกค้าแต่ละคนเดี๋ยวนี้ไม่มีใครรักเดียวใจเดียว ทุกคนไม่มีใครจงรักภักดี ทุกคนมีหลายใจนะฮะไม่เชื่อท่านลองถามเดี๋ยวกลับไปที่ห้องน้ำท่านในบ้านท่านมีสมาชิกห้าคน มีไหมบ้านไหนที่ใช้แชมพูยี่ห้อเดียวตลอดทั้งบ้าน ไม่มีเรารักเดียวใจเดียว บางทีเราคนเดียวเรายังใช้แชมพูสามยี่ห้อนะบางช่วงเราต้องใช้แชมพูที่ต้องสระทุกวันนะเราก็ต้องแชมพูละเอียดอ่อนแชมพูเด็กจอห์นสันอย่างเงี้ยสระได้ทุกวันนะบางทีคุณเกิดรังแคคุณต้องหันไปใช้คลินิกนะเพราะฉะนั้นคนเรานะคนเดียวกันเองก็ multi loyal มีความภักดีต่อหลาย ๆ แบรนด์เช่นกันเป็นด้วยเหตุนี้นะ consolidation of customer การจัดกลุ่มหรือการเกาะกลุ่มของลูกค้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะท่านจะต้องจำแนกกลุ่มลูกค้า ไม่ใช่ไปจำแนกตาม demographic หรือตามอายุตามเพศตามการศึกษาตามเชื้อชาติไม่ใช่ ท่านจะต้องจำแนกกลุ่มของลูกค้าท่านตามพฤติกรรมของลูกค้า ตามความชอบพอของลูกค้านะฮะและเอาพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยเก็บไว้ใน database ท่านแล้วพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมาสะท้อนกลับให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ยเข้าใจเขาและเขาจะรักที่อยากจะมาพักที่โรงแรมนะมีไหมถ้าคุณมีข้อมูลเก็บลูกค้าท่านพอลูกค้าคนนี้เดินเข้ามาปั้งป๊บ register คีย์ชื่อมิสเตอร์จอห์นสมิธกดจึ้งเฮ้ยจอห์นสมิธคนนี้มาพักเราสี่ครั้ง นะอย่างน้อยปีหนึ่งสองครั้ง นะ พอพักทีไรปุ๊บเขาต้องการเลือกมุมนะเอ่ออะไรมุม หันหน้าทะเล sea view เขาต้องในเขาชอบกินกล้วยหอมนะมังคุดนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถพอคลิกเสร็จปุ๊บคุณรู้ปุ๊บคุณเตรียม database คุณมีผลไม้กล้วยหอมกับมังคุดไปใส่อยู่ในห้องเขา แล้วก็ มีห้องที่อยู่ใน sea view ให้เขาจะเกิดอะไรขึ้น ความประทับใจที่เขาไม่เคยพูดถึงก็เรียกความคาดหวังนะฮะเขาก็จะเกิดความรู้สึกเซอร์ไพรส์ขึ้นมาว่าโอ้ยโรงแรมนี้เข้าใจฉันดีนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากเอาไว้นะครับ <coughs> ด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกว่าการมีความการมีความได้เปรียบในการแข่งขันจึงไม่เพียงพอ สิ่งที่ท่าน ผู้บริหารจะต้องทำคือทำยังไงที่จะให้ลูกค้าท่านเนี่ยทำงานให้ท่าน และเรียกว่า making your customer work for you นะให้ลูกค้าเป็น brand ambassador เป็นคนไปเป็นพนักงานขายให้คุณ นะครับมีมีไหมครับ ถามว่า Steve Jobs มันต้องโฆษณา iPad สองไหมแทบจะไม่ต้องเลย พอมาบอกว่า iPad สองจะออกไอ้คนนู้นก็ซื้อคนนี้ก็ซื้อคนนี้ก็บอกต่อคนนี้คนนู้นก็บอกต่อคนนี้นะฮะทุกคนก็บอกต่อกันมาทุกคนเป็นพนักงานขายให้เขาโดยที่ไม่ต้องไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือเงินเดือนเลยนะนั่นคือสิ่งที่เราอยากให้ท่านเป็นอย่างนั้นนะฮะ ในเมืองไทยก็เหมือนกัน ขบวนทัศน์บ้านเราก็เกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมานะอันที่หนึ่งคือ globalization ที่เราพูดถึงนะฮะมี เอฟ ที เอ มีเงินไหลเข้าไหลออกนะฮะ free flow of ไอ ที นะฮะทั้งหลายแหล่นะเข้ามาเยอะแยะเพราะฉะนั้นถ้าเราตามไม่ทันเราเสียเปรียบนะฮะตอนนี้ กุมารจีนเริ่มบุกเข้ามาเต็มเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเงินเขาหนากว่าเรา เงินเขาแข็งกว่าเรา ถ้าเราเตรียมไม่ไม่พร้อมเนี่ยเราอาจจะแพ้แพ้เขาได้ นะฮะ Changing of population society นะฮะถ้าท่าน เป็นคนที่รู้จักศึกษาข้อมูลประชากร สถิติประชากร แล้วท่านจะมองว่าเมืองไทยจะเริ่มเลียนแบบญี่ปุ่นแล้วนะอีก อีกห้าสิบปีจากนี้ไป ประชากรที่มีอายุเกิน หกสิบเนี่ยจะมีประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะถามว่าตลาดนี้เป็นยังไงครับ เป็นตลาดคุณภาพนะครับ เป็นตลาดที่ถ้าท่านสามารถสร้างโรงแรม หรือให้บริการสำหรับคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้คือกลุ่มกลุ่มที่ผมเรียกว่าอะไรครับ สว ใช่ไหมพวกนี้ไม่ใช่สสละ ไม่สดใสละ พวกนี้คือสูงวัย นะพอสูงวัยพวกนี้คือยังไงไอ้บริษัททัวร์ที่ผมไปเที่ยวเขาประจำเนี่ยเขาบอกผมเลย อาจารย์ เราจับลูกค้าสวลูกค้าสสเดินเข้ามาแล้วไม่เคยสนใจ นะบอกเหรอเออคุณจับพวกลูกค้าสวต้องต้องเป็นพวกสสไม่เอาเอาสวในรัฐสภาบอกไม่ใช่พวกสูงวัยพวก senior citizen บอกเพราะอะไรเหรอครับ เพราะพวกสูงวัยคือพวกที่มีอะไรครับ มีทั้งเวลาและมีทั้งเงินใช่ไหมฮะถามว่าถ้าเราเอาพวกเอาอะนะให้ไปเที่ยว ปีนึงพวกท่านเที่ยวได้กี่ครั้ง อย่างมากก็สองครั้งอย่างผมตอนสมัยก่อนผมก็เที่ยวได้ปีนึงสองครั้งคือช่วงปิดเทอมซัมเมอร์กับช่วงปิดเทอมตอนตุลา แล้วช่วงเวลาอื่นเที่ยวไม่ได้เลยเพราะอะไรสอนหนังสือ แต่พอกลาเกษียณเสร็จปุ๊บเป็นฟรีแลนซ์อย่างเดียวโอ้โหเที่ยวได้ทุกอาเดือนเลย นะทุกเดือนเลยนะแล้วถามว่าคนที่มีเงินก็คือคนที่เกษียณแล้วใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการจับนะงั้นลองดูนะฮะเรากำลัง move สู่ aging society เรากำลังเคลื่อนเข้าสู่ตลาดคนชรา เหมือนญี่ปุ่น ใช่ไหมครับผมไปเที่ยวญี่ปุ่นไปคุยกับนักธุรกิจญี่ปุ่นเขาบอกญี่ปุ่นมีคนเอ่ออายุเกินหกสิบเนี่ยเท่าไหร่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเขาได้เกษียณเงินเกษียณจากรัฐบาลสมมติเดือนหนึ่งสามแสนเยนสามแสนเยนอยู่ญี่ปุ่นได้ไหมโตเกียวไม่มีทางเลยค่าเช่าห้องพักก็เดือนหนึ่งสองแสนกว่าเยนเข้าไปละเพราะฉะนั้นสามแสนเยนถ้ามาอยู่เมืองไทย ใช่ไหมเชียงใหม่มาถึงมีหมู่บ้านญี่ปุ่นเพราะ ต้อนคนญี่ปุ่นมาอยู่เมืองไทยสามแสนเยนเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตีละสามสิบจุดสามสิบเจ็ดตังค์นะ